สบายดีพี่น้อง วันนี้สาวนุกก็ได้มาส่งบ่าวแพนนะจ้าบ่าวแพนเป็นคนขับรถนะจ้าพี่น้อง ไปส่งบ่าวแพนอยู่คิวรถหลักสามนะจ้า เพิ่นสิได้ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่นำ พ่อวัด พ่อวัดแม่น้อยนะจ้าพี่น้องไปซอยงานเพิ่น ตอนนี้ก็นั่งนั่งรถเข้ามาในเมืองใน คิวรถนะจ้าในตัวเมืองทางแขวง แขวงคำม่วนเฮานะจ้าพี่น้อง อัปเดตเส้นทางมาส่งบ่าวแพน ไปเฮ็ดเวียก นำพ่อวันเฮ็ดก่อสร้างเรือนโอนใหญ่นั่นแหละจ้ะพี่น้อง อัปเดตเส้นทางไปเด้อจ้ะพี่น้อง กล้องก็อยากสั่นหน่อยเด้อจ้าขอโทษขออภัย นำมาสุขุทุกคนนะจ้า บ่าวแพนเป็นคนขับรถเด้อจ้ะพี่น้อง หนทางก็มาทางลัด ลัดมาทางป่าปักดงเด้อจ้า อัปเดตเส้นทางไปเรื่อย
บอกพี่น้องเนี่ยฮะ
ๆว่า
เสียงบ่าวแพนอาจจะไม่ยินเด้อ ขออภัย นิดนึงหน่อย
บ่าวแพนว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียง ฮ้องเพลงของบ่าวแพนเด้อจ้าเพิ่น ได้ลงเพจงานแล้วเพิ่นว่า เพิ่นขึ้นมาเพิ่นเพิ่นสิฮ้องให้ เอฟ ซี ฟังหมดทุกผู้ทุกคน ถ้าของสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าสาวนุกเป็นมือกล้องบ่าวแพนเป็นคนขับรถเด้อจ้าพี่น้อง เสียงน้องก็ขอโทษนำเพราะว่า ไปนำทางก็มีเสียงลมเสียงหยังแหน่นะพี่น้อง พี่น้องเส้นทางยังไกล สนุกเป็นคนมาส่งเพิ่น กองก็สีสั้นๆ ลัดขึ้นมาทางบ้านปากดงสนุกสีรีวิว ไปจนฮอตเด้อเด้อจ้า ส่งบ่าวแพนขึ้นรถ
เนี่ย สบายดีพี่น้อง
บ่าวแพน
วันนี้ก็บอกแพนจะไป เซโนเด้อพี่น้องเด้อไปเฮ็ดงานนำ พ่อเฒ่าหวานไม่เฒ่าน้อย
ลัดขึ้นมากะ บ่ไกลดอกพี่น้องกะใกล้สิฮอดคิวได้ละจ้า
ไปเป็นกรรมกรเพื่อนพี่น้องพอได้เงินเลยพี่น้อง
เป็นกรรมกรเพิ่นเพิ่นว่าพอได้เงินค่านมค่าแพมเพิร์สของปูเป้เด้อจ้า เสียงลมก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆนะจ้า ลมดีขนาดเลยพี่น้อง กล้องก็อยากสั่น รีวิวเส้นทางไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง เด้อจ้าพี่น้องสิมาทางลัดอีก ฮอดวัดบ้านปากดงเด้อจ้าพี่น้อง ลัดไปทางนี้มันเหมาะเด้อจ้า พอ ขึ้นนี่ลงค่อยก็ ฮอดคิวรถ อัปเดตเส้นทางมาส่งบ่าวแพนไปเฮ็ดงานนะจ้า ออกมาจากเฮือนโอน มาส่งเพิ่น ประมาณสิบสองกิโลเพิ่นพี่น้องสิบ ประมาณนี้แหละประมาณสิบสองกิโลพี่น้อง เสียงอยากน้องเนี่ยก็ขอโทษนะจ้า การเดินทางเพราะว่าสิให้บ่าวแพนเพิ่นได้ลงไปก่อน สนุกก็สิลงน้ำหลังนะจ๊ะพี่น้อง วันศุกร์ประมาณวันศุกร์ตอนบ่ายๆหรือว่าตอนแรงๆน้องลุงเลิกโรงเรียนแล้วก็สิเอารถ มอไซค์เมื่อก็โอน พากันค่อยเมื่อ นะจ๊ะพี่น้อง ฮอดแล้วคิว รถหลักสามขี่รถตู้เมื่อจึงสบาย ไปลงอยู่เซโนเลยก็ได้ อันนี้แหละพี่น้องคิวรถเรือเป็นตลาดเพิ่นกำลังสร้างใหม่นะจ้า ข้างหน้าจะเป็นภูเขาเด้อจ้ะพี่น้อง ภูเขาทางเมืองมหาไซ อันนี้อยู่ในตัวเมืองท่าแขก ฮอดคิวรถรักษามันนะพี่น้อง สุขสมบูรณ์ ขึ้นทางพุ่นเลย นี่รถตู้สวรรณเขตพี่น้อง ทางเข้าตลาดหลักสามกับแม่นะจ้า ท่าแขกสวรรณเขตพี่ ท่าพี่ก็ได้
อันนี้บอก
ฮอดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง บ่อนมาส่งบ่าวแพน สวรรณเขตท่าแขกนะจ้า จ้ะพี่น้องมาส่งบ่าวแพน ขึ้นรถคันนี้แหละ สวรรณเขตท่าแขกพี่น้อง
ไปอีกรอบนึงพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องฮอดรถแล้ว
จ้ะ ฮอดรถแล้วจ้า
ขึ้นรถไปเลย
จักโมงรถออก อันนี้คือร้านอาหารนะจ๊ะพี่น้องเป็นขายเฟอขายข้าวเปียกขายกับข้าวอาหารตามสั่ง เป็นอาหารเวียดนาม อันนี้เป็นตลาดหลักสามนะจ๊ะคิวรถกะแม่น ทางเข้ามาเมืองใหญ่พี่น้อง ข้างในน่ะสิเป็นตลาดขายเสื้อผ้าขายเป็นกับข้าวกับน้ำนะจ๊ะพี่น้องข้างใน อันนี้เพิ่นก็ยังสร้างตึกเด้อพี่น้อง เพิ่นสิสร้างตึกให้ เบิ่งยังพันแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเทื่อ กำลังก่อสร้างนะพี่น้องเอ้ย บางทีอาจเพิ่นสิเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังนี่แหละ สิเฮ็ดแบบเป็นเป็นโซนโซนขายเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้านี่แหละพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเพิ่นเดินทางไป ขี่ตุกๆเลยพี่น้อง เพิ่นก็เหมาตุกๆมา บ่าวแพนก็ได้ย่างไปถามเพิ่นนะพี่น้อง รถออกจากโมง เพิ่นซื้อหยังพี่น้องเบิ่ง รถสวรรค์ท่าแขกเลยจ้ะพี่น้องสคกกคือแม่นสิแม่นป้ายทะเบียนเพิ่นพี่น้อง สิบห้าบ่อนนั่งหนึ่งเก้าเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่สี่ สมาคมขนส่ง โดยสารทางบกพี่น้อง บ่าวแพนจักไปซะละ บัดนี้สนุกก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้กลับเมื่อ เฮือนพี่แหละ เพราะว่าประมาณแลงๆเนาะพี่น้องรถโดยสารก็บ่ค่อยมี ไปกันหมด ช่วง ตอนเช้าหรือว่า ตอนเที่ยงพี่น้องรถเต็มรถโดยสารเต็มเลยนะมื้อนี้พี่น้องอันนี้แปลนมาแล้วเป้าว่างมาแล้ว เพิ่นกลับเพิ่นออกมาแล้ว ออกไปตามคิวเพิ่น เนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะพี่น้อง อันเห็นอันเต้นสีฟ้าๆนะพี่น้อง บ่อนเก็บปี้รถโดยสารเข้าออกนะจ้ะพี่น้อง มันก็เห็นสีเหลืองๆนั่นก็คือแซนน้ำมันนะจ้า รถออกรถเข้า เบื้องนี้สิเป็นร้านอาหาร ทางน่ะขายหมากโมพี่น้อง โซนน่ะ ไปไสมาบ่แพน เบิ่งเกมตัวขนาดพี่น้องบ่แพน มาเว้าให้พี่น้องฟังได้ไหมว่าสิเดินทางไปทางใดนี่
พี่น้องวันนี้ก็จะเดินทางไป ไปเป็นกรรมกร พ่อเฒ่าวันแม่เฒ่าน้อย อยู่ เซโนพี่น้องเพราะว่า เพจเงินให้เพื่อนเนี่ยไปเป็นกรรมกรเพื่อนพี่น้อง พอได้เงินพี่น้องเลย มาพี่น้อง สำหรับคลิป มาส่งสาวนุกมาส่งบ่าวแพนกะลาพี่น้องกันพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กด้วยจ้า
สนุกก็สิได้กลับเด้อจ้าพี่น้อง
บาย สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุกให้ในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ